จะปลูกงอหรือรางสาดฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ พี่เก่งครับ
ครับ
เริ่มต้นนี่จะยังไงดีครับผมหาซื้อที่ไหนอะไรยังไงครับ
เริ่มต้นใช่ไหมคุณเป้อาจจะเริ่มจากไม้ที่หาซื้อง่ายๆในประเทศไทยก็ได้เช่นไม้ไทยทั่วไปจตุจักรคุณเป้ไปเลยฮะวันพุธมีแน่นอน
ครับ ไป แล้วก็ฝึกมาฝึกตัดแต่งอะครับ
ใช่ซื้อต่อไม้เขาจะมีทางราชบุรีเนี่ยเขาจะมารวมตัวเป็นร้านออกร้านกันทุกวันพุธกับพฤหัส
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีตอไม้เต็มไปหมดเลยเพื่อให้นักเล่นบอนไซเนี่ยซื้อไปเพื่อเอาไปแต่งเองสร้างเอง
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็หลักร้อยหลักพันคุณเป้ไม่แพง
ไม่แพงไม่ไม่แพงแต่ว่าแต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้อาณาจักรของพี่เก่งเนี่ย
ใช่ ไม่แพงมาก
<laughs> มันหน้าตามันดูแบบโหหรูหราจริงจังมากครับ
ครับผม
อันนี้นี่มันที่มาที่ไปหรือยังไงครับเป็นยังไง
ตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้เขาเรียกว่าชิมปากุก็เป็นไม้พื้นถิ่นของประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
อายุก็ประมาณหกเจ็ดสิบปีแล้วฮะ
โอ้โห
เป็นยามาโดริอย่างที่บอกครับว่าเป็นไม้ที่ขุดมาจากในป่าใช่ครับ
คุณมาจาก จับได้ใช่ไหมครับ
จับได้เลยครับซากที่เห็นนี่คือธรรมชาติสร้างเขาทั้งสิ้นนะ
อืมอืม
มันเกิดจากพายุเกิดจาก ฟ้าผ่า
ครับผม
แล้วมันเกิดแรงกระทำที่โหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีชีวิตรอดมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ โอ้โหมันมีเนื้อเรื่องราวมี story มันมันแล้วแล้วแล้วไอ้ใบเนี่ยเขาก็ยังงอกออกมาอยู่ฮะ
ประมาณเนี้ย มีเรื่องราวใช่ ใช่ฮะก็คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับเขาก็จะพร้อมเติบโตเราต้องคอยตัดแต่งไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
ตัดแต่งเพื่อให้เข้าทรงบอนไซตลอดเวลา
ความจริงนี่ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
จริงๆถ้าเราปล่อยธรรมชาติเขาก็อาจจะไปตามอายุเขาเขาก็โตขึ้นได้เรื่อยๆคุณเป้ไปตามอายุเขาเลยฮะ
ครับ ครับ ถามราคาดีกว่าอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ครับผม อย่างนี้ก็หลักแสนนิดๆฮะ
แสนนิดๆไม่เท่าสี่ห้าแสนสี่แสนห้านั้น
แสนนิดๆใช่ ใช่ใช่อันนั้นจะอายุเยอะกว่าเพราะอย่างที่บอก
อันนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันครับยามาโตริป่ะครับ
อันนี้เป็นไม้จากเนอร์เซอรี่
อ๋อจากจิ๋ว
อ่าครับผม
จากการตัดต่อต่อต่อขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วแล้วอันอันนี้พี่เอาอะไรมาลง
ก็เอามาตกแต่ง อ๋อที่เห็นนี่เป็นหญ้ามอสคือเนื่องจากว่าต้นนี้มีการปรับองศา
มา ครับ
เดิมทีมันตั้งฉาก
ครับ
ทีนี้พอเราโน้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนดีไซน์ใหม่รากมันโผล่
ครับ
เราต้องมีการประคองความชื้นเขาก่อนไม่ให้รากเขาโดนอากาศและแห้งไปไง
ครับ อ๋อเดี๋ยววัน
เพื่อรักษาชีวิตเขา
เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะ ยาวของตัวเอง
อ่าเขาก็จะเริ่มพัฒนาตัวเองจนกระทั่งรากใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมตรงนี้เราก็เตรียมรื้อออกได้ละ เราก็จะเห็นเขาเป็นเถารากเหมือนอย่างต้นอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยอ่าข้ามข้ามมา
อ่ามันก็จะโผล่รากขึ้นมาก็จะสร้างความขลังสร้างความอลังการให้กับบอนไซ
ข้ามมา โทษนะครับอันนี้
ครับผม
โหนี่มันหน้าตามันแทบจะไม่เหมือนแทบจะไม่เหมือนต้นไม้เลยนะครับผม
ครับมันคล้ายๆไม้พลาสติกบางคนจะนึกว่าของปลอมแต่จริงๆแล้วมันเป็นของจริงเลยฮะเป็น
โอ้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  และอันนี้นี่พันธุ์อะไรครับ
ก็เช่นเดียวกันฮะเป็นชิมปากุเหมือนกัน
ชิมปากุ
ครับ
ชิมปากุนี่เป็นไม้ที่เขาฮิตฮิตกันมากใช่ไหมครับ
อ่าเป็นตัวสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น
อืม
ที่เขานิยมมาทำเป็นบอนไซที่สุดแล้วนะตอนนี้
ผมว่าตัวแบบว่าไม้มันจะแตกสวยงามใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่มันเป็นความเก่าของเขาไงยิ่งอายุเยอะเขาก็จะแตกแรงงาไปตามอายุ
อ๋อ เออแล้วแล้วเริ่มต้นนี่ใช้เงินเท่าไหร่ครับอย่างที่บอกว่าตอนที่ฝึกอะครับ
เอ่อผมเองเด็กๆเนี่ยเราก็ไปตามกำลังซื้อไม้ไทยเอาไม่ได้ซื้อด้วยสมัยก่อนใช้วิธีปลูกจากเมล็ด
ครับ ครับ ไปขโมยมาป่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่มีครับไม่มีแล้วก็คือตุดอยู่ต่างจังหวัดอะมันหาต้นไม้ง่ายอยู่แล้วคุณเป้ไปหาต้นโมกตามริมกำแพง
ครับ ครับ ครับอ๋ออ๋ออ๋อ
ต้นโพที่ขึ้นตามข้างกำแพงก็เอามาสร้าง
ครับผมแต่อันนั้นเนี่ยจะค่าจะไม่เท่าไม้ที่แบบว่าผ่านมาเป็นหกสิบเจ็ดสิบปีใช่ไหม
อ่าไม่แน่นะฮะถ้าไม้ไทยบางคนสร้างมานานแล้วก็ทำได้สวยเนี่ยมูลค่าเขาก็ไม่แพ้ไม้ต่างประเทศราคาสูงเหมือนกัน
ครับ นานนี่คือแค่ไหนฮะ
บางต้นเนี่ยใช้เวลาสร้างสิบปี
อ่าฮะ
บางต้นสิบห้าปีกว่าจะเสร็จเป็นรูปทรงที่สวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยดังนั้นราคาบอนไซมันก็เลยขึ้นอยู่กับเนี้ยระยะเวลาต้นทุนเป็นเรื่องของระยะเวลาซะส่วนใหญ่
ครับผม สตอรี่ของมัน
ใช่ครับผม
ไอ้ต้นนี้นี่คือพันธุ์อะไรครับหน้าตามันแปลกกว่าชิมปากุ
อันนี้เขาเรียกว่าอีโซสปรุสก็เป็นไม้พื้นถิ่นของญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะเป็นตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษตรงที่ว่ามันเกาะหิน
ฮะ
เขาตั้งใจเขาเรียกว่า root over rock คือเขาตั้งใจตั้งแต่เล็กๆละให้รากเขาเนี่ยหุ้มหินเลย
ครับ
แล้วเขาจะมีกรรมวิธีโดยการเอาเชือกมาพันกับรากกับหินให้เป็นส่วนเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ฝังลงไปในดิน
ครับ
แล้วพอผ่านไปสักปีหนึ่งก็ค่อยๆคุยให้มันโผล่ขึ้นมาปีละสักนิ้วหนึ่งสองนิ้ว
อ่า
ขึ้นมาทีละหน่อยเพื่อให้รากเขาปรับตัว
อ่า
พอถึงเวลานั้นเนี่ยรากเขาจะเริ่มเกาะเกาะเกาะ
ก่อหินไปเรื่อย
เหมือนอย่างที่เราเห็นต้นต้นไทรใหญ่ๆตามปราสาทนครวัดเห็นไหมฮะ
ๆครับ อ่าฮะจะมีเกาะ
มันเกาะเข้าไปแน่นจนกลายเป็นทุกวันนี้ เป็นชิ้นเดียวกันไปแล้วแยกไม่ออกแล้ว
แต่นี่คือ man-made
อ่า handmade ใช่แค่ man-made ถูกต้องครับมนุษย์สร้างทั้งสิ้นเลยใช่
man-made คือคือคนทำมนุษย์สร้างขึ้นมาอ่ะแล้วตอนที่ซื้อมามันเป็นยังไงครับ
ต้นนี้ได้มาสำเร็จเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
เพราะว่าเราไปเห็นปุ๊บเรารู้สึกมันจบแล้วแล้วมันสวยก็เลยประทับใจก็เลย
อืม
ตัดสินใจหิ้วเข้ามาเลย
คิ้วนี่ยังไง import ครับ
ก็ import จากญี่ปุ่น
ส่งเรือมา
ไม่ครับทางเครื่องบินฮะทางส่งเรือนี่โอกาส
เอากันกัดเดี้ยงแน่นอนฮะ
ตายได้ <laughs> มันใช้เวลานานมาก
ยู พี เอส นี่เรียบร้อยเลยครับ
ครับผมต้องตาทางทางทาง
ก็คือ
cargo อย่างเดียวนะฮะทางเครื่องบิน
คือว่าคนที่จะเริ่มเนี่ยก็ก็ไปอาจจะอาจจะลองซื้อแบบลองซื้อ
ครับ ไม่แพงใช่
ไม่แพงมาลอง
เอามาฝึกก่อนฝึกให้เรามีทักษะมีพื้นฐานในการปลูกก่อนว่า
ครับผม ครับ
มันต้องการดินต้องการน้ำยังไง ครับ
แล้วแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ครับกว่ามันจะทำเป็นอาชีพได้ครับ
อ่าจริงๆทำเป็นอาชีพใช่ไหมผมก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับอ่าทักษะแล้วก็ความความเขาเรียกอะไรอะ ความความที่เขาสนใจใช่ไหมฮะถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขามีพื้นฐานเกี่ยวกับต้นไม้อยู่แล้วก็จะไปได้ไว
ครับ
แต่บางคนถ้าเริ่มต้นเลยแบบต้นไม้ก็ไม่เคยปลูกมาก่อนเลย
อ่าฮะ
บอนไซก็ไม่รู้จักมาก่อนเลยก็อาจจะ
ครับ
ใช้เวลาให้เวลากับตัวเองมากหน่อยในการที่จะดูหนังสือบ้างดูอินเทอร์เน็ตบ้างเพื่อให้มีความรู้พื้นฐานสักหน่อยก็จะดีครับ
อ่า ครับ เป็นเรื่องของศิลปะเป็นเรื่องของฝีมือ
ถูกต้องครับเป็นงานศิลปะล้วนๆ
พี่เก่งนึกนับว่าเป็นนับว่าเกิดมาเพื่อทางนี้เพราะว่าสถาปนิกมันก็คือการสร้างป่ะมันก็คือการสร้างเป็นแบบ
ก็เป็นจริงๆแล้วศาสตร์การออกแบบเนี่ยมันประยุกต์ได้หมดนะคุณเป้ก็คือ
ครับผมใช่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 
สร้างบ้านสร้างออกแบบเฟอร์นิเจอร์ออกแบบต้นไม้มันใช้ ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
เช่นเดียวกัน
และทุกต้นนี้ที่ในบ้านพี่เก่งนี่ขายไหมครับ
ก็บางต้นไม่ขายต้องบอกเลยว่าขายเป็นบางต้น
ครับ
ครับส่วนแต่แต่ส่วนใหญ่ที่เอามาวันนี้ก็เป็นต้นที่พร้อมจำหน่ายแต่ต้นที่ไม่ได้ขายก็จะเก็บไว้ที่บ้านคุณแม่
อ่า
ก็จะไม่ได้เอามาโชว์
อ๋อพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะพร้อมจำหน่ายละ
ใช่ครับผม
คนที่เข้ามาดูที่บ้านนี่ก็จะสามารถซื้อไปได้
ซื้อได้เลยครับ
วันนี้ผมว่าผมจะซื้อสัก
<laughs> ยินดี
ไม่ไม่พูดเลยพูดเลย อ่ะแล้วแล้วพี่พี่เก่งครับลูกค้าเป็นใครครับ
ครับ โอ้ลูกค้ามีหลายกลุ่มครับคุณเป้มี
จำหน่ายทางไหนฮะ
ลูกค้าเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทอย่างนี้ดีกว่าบางประเภทก็คือประเภทแรกคือคนที่เขาไม่ต้องการซื้อไม้จบ
ครับ อ่า
ต้องการซื้อไม้ material ก็คือไม้ที่แบบเป็นโครงสร้างเฉยๆแล้วก็เอาไปลุยเองไปสร้างเอง
อ่า ครับ ครับ
อันนั้นกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองคือซื้อไม้สำเร็จรูปจบหมดละ
สวยไปวางโชว์
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเจ้าของกิจการซึ่งเขาไม่ได้มีเวลามานั่งตัดแต่ง
ครับ
เขาไปถึงโชว์ได้เลยแล้วก็เพียงแค่รดน้ำเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็มีตั้งแต่ วัยรุ่นก็มี แล้วก็เป็นนักศึกษาคนทำงานออฟฟิศไปตั้งไว้บนโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะเล็กๆก็มีหลากหลาย
ครับ ครับ แล้วแล้วมันดูแลยังไงครับแบบว่าเหมือนกับว่า
ครับ อ่า
ดินมันดูน้อยมากเลยในเนี้ยฮะเหมือนกระถางต้นไม้ธรรมดานี่เอง
ใช่ เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยมานานแล้วว่าเอ๊ะบอนไซดูแลแตกต่างจากไม้ทั่วไปยังไง
สีมันสวยมากมันจะต้องใช้สารอาหารแบบไหนฮะ
<laughs> จริงๆแล้วบอนไซดูแลเหมือนไม้กระถางทั่วๆไปคุณเป้
ต้องใส่ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยด้วยก็คือเพราะว่าเราจำกัดเขาเราไม่ได้เอาลงดินถูกไหมฮะเขาหาอาหารกินไม่ได้
อ่ะ ครับใช่ฮะ ใช่ฮะ
แต่ปุ๋ยก็ให้เพียงนิดหน่อย
ให้ลงไปตรงไหนครับ
ประมาณสักเดือนละครั้งเป็นเม็ดโรยไว้
อ๋อ
ให้เพียงเพื่อให้เขาใบเขียว
ครับ
เราไม่ต้องการให้เขาเติบโตไปมากกว่านี้ละ
อ่า
ก็ให้เขาเขียวสดชื่นแค่นั้นพอ
อ๋อถ้าโตเราก็ต้องมาตัดเขาอยู่ดี
อ่าตัดทุกๆหกเดือน
ว่างเหรอครับว่างเฉยๆเลย
วางเฉยๆเป็นเม็ดๆแล้วก็รดน้ำมันก็ค่อยๆดูดซึมไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งก็ใส่
แล้วก็รดน้ำ แล้วรากเขาก็จะมาหาเอาเอง
ใช่ใช่มันจะละลายไปกับน้ำเวลารด
ซึ่ง ซึ่งมันมีปุ๋ยของบอนไซโดยเฉพาะ
ถูกต้องฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ซะส่วนใหญ่
อ๋อ
ครับมันจะทำให้ไม้เนี่ยไม่ไม่ไม่บอบช้ำถ้าปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าดินจะเสีย
ครับผม
พอดินเสียปุ๊บก็ส่งผลกับสุขภาพของต้นไม้
เปลี่ยนไม่ได้เลยมันเปลี่ยนดินไม่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ฮะแต่ว่าทีนี้ถ้าดินเสียปุ๊บเนี่ยมันเสี่ยง
ครับ
ต้นไม้เรามีมูลค่าเราไม่อยากไปเสี่ยงแบบนั้นก็เหมือนกับชาวไร่ชาวนาที่เขาจะไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อ่าโทษไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
ครับผม
ก็มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อให้ดินมันสมบูรณ์
แทน ตลอดตลอดกาล
ใช่ใช่ตลอดกาลดีที่สุด ครับ
เอ่อปุ๋ยนี่ก็หาซื้อได้จากจากคนขาย
จริงๆปุ๋ยไทยเราก็ประยุกต์ได้หลายๆอย่างไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยญี่ปุ่นเสมอไปแต่ผมเองผมก็จะใช้บางตัวบางตัวก็ใช้ของไทย
ครับ ครับผม ครับ อืม
สลับกันไป
เรามาเริ่มเจาะลึกแต่ละต้นดีกว่า
ครับ ได้เลยครับผม
ต้นนี้นี่พันพันที่บอกไปแล้วโอเค
ใช่ครับ
อันนี้ก็ชิมบากุแน่นอน
อันนี้เป็นโตโช
อ่ะ พี่อ๋อ
โตโช <laughs> อายุสองร้อยปีแล้วต้นนี้
ขอโทษครับ ยามาโดริเหมือนกัน
ยามาโดริเหมือนกัน
สี่แสนห้า
ครับผม
มีตัวเล็กๆให้ดูไหมฮะ
เล็กๆมีฮะก็จะอยู่ด้านหลังแล้วก็มีด้านหน้า
จิ๋วๆฮะ อันที่แบบว่าซื้อไปตั้งกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
บางส่วน อ๋อมีต้นเล็กๆอยู่บนมืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูฮะจะมีหลายโซน
เดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าช่วงต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเรารู้แล้วว่าคนที่จะเริ่มเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ทำต้นเล็กๆฝึกทำก่อนช่วงต่อไปเราจะมาดูวิธีการตัดแต่งวิธีการดามวิธีการเอาลงกระถางของพี่เก่งแล้วกันนะครับ หน้าตาแบบนี้มันเอาไว้ทำซากอะไรอะพี่
ถูกต้องครับอันนี้แหละครับไว้ทำซาก
เอาเหรอ
คุณเป้เห็นซากไหม
อ๋อ จะปลูกงอหรือรานสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์